แบ่งกันยังไงคะ ลองแบ่งขนมกันแบ่งกันเลยเอาลังออก แบ่งเลยคนละอย่างคนละอย่างแบ่งให้เท่ากันแบ่งขนมกันยังไง อ้าวใครจะเป็นคนแบ่ง อ้าว อ้าวแบ่งขนมกัน
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขอบคุณไปยัง
ขอบคุณไปทาง
นาอันด้วยนะครับ
น้าอันด้วยนะครับ ที่ส่งของขวัญมาให้พวกเรานะครับ
ที่ส่งของขวัญมาให้ผม
นี่ครับเราก็จะมาแกะครับว่าข้างในเป็นอะไร
แกะเลยนะครับ แกะเลยนะ โอ้ยแม่
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ทำที่
โอ้ยทำบอก
โอ้ อะไรเนี่ย
อะไรครับ
อันนี้คือ ขนม
เอ๊ะ
ขนม อะไร
ขนม แจ็คนะครับ
แจ็คครับ
แล้วก็ ไมโล
ไมโลครับ อันนี้ อันนี้ขนมอะไร
ลุ้นลุ้นค่ะลุ้นกับเด็กๆขนมอะไรเอ่ย
ได้ไหมน่ะ
ได้ อืม
มักซะเนี่ย
โอ้ย
เอามีดตัดเอา
นี่
มา
เงินจะเกะแล้ว นี่แล้ว ขนมเลย
เอาอ่านออกไหม
เอา
อะไรนี่
บิ
ให้เตือนอ่านว่ะ
ชิน รสโกโก้
เอา
ขนมอะไรคะ
บิชินลูโกโก้ครับ
มิชิโกโก้ค่ะ
เอา
เอาออกมาดูมีอะไรบ้าง
แล้วก็มี บิชิน
อันนี้ก็
รส
บิชินรสมะพร้าวครับ
ค่ะ
ยังอยู่ที่
หมดยางขนม
หมดแล้วครับ
อันเด็กๆชอบกินอันไหนกันคะ
ชอบ นี่ครับ
กินนั่นนี่
กิน กิน
น้องเอิร์ธชอบอันนี้ น้องภูมิก็ชอบอันนี้น้องเติ้ลชอบอันไหน
ชอบทุกอย่างครับ
น้องเติ้ลชอบทุกอย่างนะคะ <laughs> เด็กๆบอก หนูพี่ขุนโยกอ่ะขอบคุณไปทางน้าอันหน่อยเร็วเอาทีละคนอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะกินขนมให้ดูหน่อยสิคะชอบอันไหนก็แกะอันนั้นเลยค่ะ ขอขอบพระคุณไปทาง พี่อันนะคะพี่อันส่งขนมมาให้เด็กๆนะคะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าเด็กๆจะชอบเหมือนกันนะคะเป็นขนมไมโลไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะไม่เคยกินเหมือนกัน
เอาไป
เป็นก้อนใช่ไหม
ใส่กับนม
ใส่กับนม เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อย <laughs> ดูข้างหลังอยากกินได้แล้วข้างหลังนะ มีขนมกี่อย่างสี่อย่างใช่ไหม
ครับ
แบ่งกันยังไงคะ ลองแบ่งขนมกันแบ่งกันเลยเอาลังออก แบ่งเลยคนละอย่างคนละอย่างแบ่งให้เท่ากันแบ่งขนมกันยังไง
นะ
อ้าวใครจะเป็นคนแบ่ง อ้าว แบ่งขนมกัน
เอา
แบ่งให้ครบเด้อ
เดี๋ยวแบ่งก่อน
พอ คนใส่กล่อง
พวก
เอาลังออกค่ะเหลืออยู่กี่อัน
แบ่งเสร็จยังครับ
แบ่งเสร็จยัง
เหลือสอง
เหลือสอง
อันนั้นก็เหลือสองเอาใส่ลัง อ้าว
เดี๋ยวผมจะมาตรวจงานนะครับผม
ไหน ออกมาตรวจงาน
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมก่อนอื่นนะครับผม ควาญรักนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC ใจดีพี่อันนะครับที่เอ็นดูเด็กๆนะครับผม
ด้วย
นะครับที่มาช่วยงานควาญรักแล้วก็มาอยู่เป็นลูกเป็นหลานทุกคนนะ
เอามา
นั่นเอาคนหัว
ครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม
ค่ะ
คือมัน
นะครับเดี๋ยวผมจะมาเช็คดูนะครับการแบ่งนะครับ
ค่ะ
<laughs> เราไม่ได้ยุ่งกับเขาเลยนะครับเขาแบ่งกันเองเดี๋ยวผมจะมาเช็คดูว่าเขาแบ่งกันยังไงนะครับ
อ่า เท่ากันไหม
นะครับ
ยกมาหนึ่งชิ้นเหมือนกันไหมเอา
เดี๋ยวครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนวันหญิงเดี๋ยวผมจะดูนะครับ ดูว่าใครแบ่งกันถูกไหมนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะจับ ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ มันจะได้รู้นะครับ
แจ็คคนละสอง
แจ็คคนละสองนะครับ ขนมอะไรนี่
บิชิน
นี่ สองสีนะครับน้ำตาลกับเขียว
ค่ะ
สองน้องเติ้ลนะครับ อันนี้ก็ <laughs> สองนะครับน้องภูมินะครับ
สอง
ไมโลนะครับ ไมโลคนละหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไมโลคนละหนึ่งนะครับ นี่ก็หนึ่งนะครับ
หนึ่ง
แล้วก็ อันนี้สองนะครับ
สองเท่ากันค่ะ
ถูกต้องครับ นี่ก็สองนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับเสมอภาพครับ
อ๋อเสมอค่ะ
ถือว่า
<laughs> ขนมมีเหลือไหม
เดี๋ ยวดูครับมีเหลือหรือเปล่านะครับผม
เหลือไมโล
มีไมโลหนึ่งนะครับ แล้วก็ นี่ครับ อันนี้ น่าจะเป็นควาญรักนะครับ
อ๋อเป็นของควาญรักใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณไปทางพี่อันมากๆนะคะ
เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ ครับ
เด็กๆชอบขนมไมโล
ครับ
ดูทางนู้นทางนู้นทางนู้นหิว
เดี๋ยวให้ นี่คือเดี๋ยวผมเอาให้คุณดีกว่า
ให้คุณเฉพาะมะพร้าวค่ะสองอันอันนั้นให้ไม่ได้ช็อกโกแลตไม่ต้องให้
ครับเนี่ย อ๋อนี่ครับ
เดี๋ยวไปป้อนน้องขุนนะคะ
เดี๋ยวไปป้อนนะครับเดี๋ยวให้เด็กๆ
เด็กๆกินขนมได้เลย
เด็กๆกินขนมครับ โอ้ ลุด ลุดเอา
เดี๋ยวไปดู โอ้
ลูกชายก็ชอบเหมือนกันนะครับขนมแบบนี้นะครับ
รสนม
แต่มันได้น้อยนะครับไม่เหมือนข้าวโพด
ใช่ข้าวโพดถูกแล้วก็ได้เยอะ
ครับ
เขาเห็นเด็กๆเขามองตั้งนานแล้วว่าเมื่อไหร่จะเอามาให้เขา
ขอบคุณครับ แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่
แซ่บโอ้
แซ่บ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 ดีแซ่บ แซ่บหลายบ่แซ่บหลายบ่ลูก แซ่บหลายบ่ล่ะ
แซ่บหลาย
ครับ อ้า
ก็ขอบคุณไปทางพี่อันมากๆนะคะ
ว
ที่เอ็นดูเด็กๆนะคะคุณขอบคุณแม่อันหน่อยเร็วหมดแล้ว
เอาขอบคุณครับก่อนครับเร็วครับ ครับขอบคุณแม่อันก่อนครับสวยๆครับ
จ้า
หมดแล้ว
นี่นะคะ โยกอารมณ์ดีได้ทานขนมนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณพี่อันนะคะ ที่ส่งขนมอร่อยๆมาให้กับเด็กๆนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ